วิทย์ดีเด็ด
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับมาพบกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินม่านจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับนะมาแบบนี้ก็ต้องมาด้วยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งไทยและต่างประเทศนะครับรวมครบจบอยู่ในรายการนี้รายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้นะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะครับเข้าไปแล้วก็อย่าลืมเลยนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิทย์ดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับต่อเนื่องจากตอนที่แล้วครับกับเรื่องราวของ8เรื่องน่ารู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาวยูเรนัสหรือที่คนไทยนะครับอย่างพวกเราเนี่ยคุ้นหูกันในชื่อของดาวมฤตยูนะฮะตอนที่แล้วนำเสนอไปแล้ว4เรื่องด้วยกันนะครับวันนี้มี4เรื่องที่จะนำมาเสนอและรวมถึงที่มาของคำว่าดาวมฤตยูนะครับว่าทำไมถึงเรียกคนไทยถึงเรียกชื่อว่าดาวมฤตยูวันนี้น่าจะมีคำตอบนะครับกับอีก4เรื่องน่ารู้นะครับครึ่งหลังที่น่าสนใจในเรื่องของดาวยูเรนัสหรือที่คนไทยคุ้นเคยกันในดาวมฤตยูนะครับกับวิทย์หน้าหนึ่งได้ติดตามกันอย่างแน่นอนช่วงวิทย์ทั่วไทยวันนี้มีเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาครับพุ่งเป้าสร้างนวัตกรสู่ชุมชนนวัตกรรมน่าสนใจนะเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยว่าเขาทำยังไงกันนะครับส่วนช่วงวิทยาโลกครับมีผลงานวิจัยนะครับพบว่าเสียงเครื่องบินอาจเพิ่มภาวะเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเอา แค่เสียงเครื่องบินทำให้เสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมากขนาดนี้หรือเดี๋ยวได้ฟังกันแน่นอนในช่วงของวิทย์สถานโลกครับช่วงนี้ไปกันก่อนเลยกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ
ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง
วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีนะฮะผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับนี่คือเรื่องราววิทย์หน้าหนึ่งซึ่งต่อเนื่องจากตอนที่แล้วกับเรื่องราวของ8เรื่องน่ารู้ที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของดาวยูเรนัสหรือที่คนไทยคุ้นหูในชื่อของดาวมฤตยูนะครับซึ่งตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ฟัง ไปฟังย้อนหลังกันได้นะครับเดี๋ยวมาทวนกันก่อนว่า4เรื่องแรกที่ได้นำเสนอกันไปตอนที่แล้วมีอะไรบ้างนะครับเรื่องแรกเลยก็คือนะครับก็จะพูดถึงเกี่ยวกับภาพรวมของดาวยูเรนัสนะครับเขาบอกว่าดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นลักษณะของดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์นะครับอุณหภูมิเนี่ยติดลบถึง224องศาเซลเซียสนะครับอย่างที่ได้บอกไปตอนที่แล้วว่าลำพัง0องศาก็เย็นนะครับจุดเยือกแข็งแล้วนี้ความเย็นติดลบเป็นร้อยร้อยองศาเนี่ยนะลองนึกภาพดูนะครับ เรื่องที่2เลยก็คือพูดถึงเรื่องการค้นพบดาวยูเรนัสนะครับนะก็จะมีเรื่องของประวัติความเป็นมานะเดี๋ยวลองไปฟังดูนะย้อนหลังกันได้นะตอนที่แล้วนะครับที่ YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยแหละนะเรื่องที่3ก็พูดถึงเรื่องการสำรวจดาวยูเรนัสนะครับว่านะกว่าจะสำรวจดาวยูเรนัสเนี่ยก็จะมีวิธีการสำรวจอย่างไรนะครับแล้วก็เรื่องที่4พูดถึงดาวยูเรนัสเนี่ยมีดวงจันทร์บริวารทั้งหมด27ดวงด้วยกันนะครับนะนี่คือ4เรื่องที่ได้พูดกันไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับก็สามารถไปหาฟังกันได้นะครับที่ YouTube ของ RMUTP Live เนี่ยแหละนะครับไปฟังกันได้เลยนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรแต่ว่าวันนี้ผมคงไม่ลงลึก4เรื่องแรกตรงนั้นนะครับเพราะว่าเราได้นำเสนอกันไปแล้วเรียบร้อยแต่จะพูดถึงอีก4เรื่องต่อมาที่เกี่ยวข้องกับดาวยูเรนัสหรือ คนไทยคุณผู้ฟังอย่างเรา คุ้นๆกันนะครับในชื่อของดาวมฤตยูนะฮะ สำหรับเรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่5ครับก็คือดาวยูเรนัสเนี่ยมีวงแหวนนะ วงแหวนของดาวยูเรนัสแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักนะครับก็คือกลุ่มวงในหรือกลุ่มที่อยู่ใกล้กับตัวดาวนะเป็นวงแหวนหลักและอีกกลุ่มเป็นวงแหวนฟุ้ง วงแหวนฝุ่นนะฮะมีวงแหวนฝุ่นด้วยนะฮะวงแหวนฝุ่นฟุ้งกระจายรอบนอกนะฮะวงแหวนหลักประกอบด้วยวงแหวนย่อยสีเทาภายในอีกประมาณ9ชั้นมีความหนาประมาณ10กิโลเมตรมีองค์ประกอบหลักเป็นอนุภาคน้ำแข็งจึงสะท้อนแสงได้ดีขณะที่วงแหวนฝุ่นรอบนอกจะมีวงย่อยอีก2วงเป็นอนุภาคฝุ่นที่สะท้อนแสงได้น้อยนะครับจึงมองเห็นได้ค่อนข้างยากนักดาราศาสตร์คาดว่าวงแหวนเหล่านี้ไม่ได้ก่อตัวขึ้นพร้อมกับดาวยูเรนัสแต่น่าจะเกิดจากวัตถุขนาดเล็กรอบๆดาวที่พุ่งชนกันเองจนแตกสลายกลายเป็นอนุภาคขนาดเล็กที่โคจรรอบดาวยูเรนัสนะครับนี่คือเรื่องที่5เรื่องต่อไปเรื่องที่6ครับก็คือยูเรนัสกลิ้งไปรอบๆดวงอาทิตย์ทำไมถึงว่ากลิ้งไปรอบๆดวงอาทิตย์นะดาวยูเรนัสมีแกนหมุนรอบตัวเองที่เอียงถึง 97.8 องศาจากแกนตั้งฉากระนาบวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ถือว่าเอียงมากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดจึงเปรียบได้กับลูกบอลยักษ์สีฟ้าที่กำลังกลิ้งอยู่รอบดวงอาทิตย์ส่งผลให้เกิดฤดูกาลบนดาวเคราะห์ที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเนื่องจากดาวยูเรนัสใช้เวลาถึง 84 ปีในการโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบ 1 รอบลำพังโลกของเราเนี่ยนะถ้าโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ย ก็คือเป็นไงครับถ้าหมุนรอบตัวเองนี่ก็คือ24 ชั่วโมงถูกไหมตามโดยประมาณนะครับนะแต่ถ้าโดยละเอียดลองไปหาดูนะไม่คืออาจจะไม่ถึงกับ24 ชั่วโมงประมาณ23 ชั่วโมงกว่าๆถ้าหมุนรอบตัวเองนะแต่ถ้าโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยก็คือประมาณ1ปี1ปีปฏิทินแต่นี่ดาวยูเรนัส84 ปีนะกว่าที่จะโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยได้1รอบนะช่วงฤดูร้อนจะมีดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้ายาวนานกว่า21 ปี โอ้จะเยอะไปถึงไหนนะครับแล้วก็ฤดูหนาวเนี่ยที่มืดมิดไร้ดวงอาทิตย์อีก21 ปี สุดยอดเลยนะฮะนี่คือหัวข้อที่6นะครับ หัวข้อนี้ถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญเลยหัวใจสำคัญเลยของดาวยูเรนัสนะครับกลิ้งไปรอบๆดวงอาทิตย์นะครับหัวข้อต่อมาหัวข้อ7ครับชื่อดาวยูเรนัสในหลากหลายวัฒนธรรมครับชื่อยูเรนัสจากเทพแห่งท้องฟ้าและสวงสวรรค์ในเทพปกรณัมกรีกโบราณนะได้แพร่หลายเป็นชื่อเรียกดาวเคราะห์ดวงนี้อยู่ในกลุ่มตะวันภาษาตะวันตกนะครับรวมถึงภาษาของประเทศส่วนหนึ่งที่เคยเป็นอาณานิคมนะอย่างเช่นยูเรนัสในภาษาพม่านะภาษาพม่าเรียกยูเรนัสนะหรืออูรานัส ในภาษามาลายูนะครับภาษาอินโดนีเซียนะเรียกอูรานัสนะหรือยูเรนัสนะครับหรือยูเรโนเนี่ยนะในภาษาตากาล็อกนะครับคุณผู้ฟังขณะที่แถบเอเชียตะวันออกและเวียดนามใช้อักษรจีนสำหรับชื่อดาวยูเรนัสตามลักษณะของเทพยูเรนัสเนี่ยว่า แปลเป็นภาษาไทยเลยละกันนะครับก็คือ นะครับ ก็คือใช้ภาษาอักษรจีนเนี่ยนะครับสำหรับชื่อดาวยูเรนัสตามลักษณะของเทพยูเรนัสเลยนะครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็คือดาวราชาสวรรค์เพียงแต่ออกเสียงแตกต่างกันในแต่ละภาษาครับถ้าภาษาจีนกลางจะเรียกเทียนหวังชิงนะเทียนหวังสิงนะขออภัยเทียนหวังสิงนะครับภาษาจีนกลางนะถ้าภาษาเกาหลีจะเรียกว่าชอนวังซอง ชอนวังซองนี่ภาษาเกาหลีนะครับถ้าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเทนโนเซเทนโนเซนี่ภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าภาษาเวียดนามอะไรนะจะเรียกว่าซาวเทียงเวืองซาวเทียงเวืองเนี่ยเป็นภาษาเวียดนามนะคุณผู้ฟังแถบพื้นที่ไทยเรานะแล้วก็ลาวเนี่ยในสมัยก่อนที่ดาราศาสตร์กับโหราศาสตร์ยังแยกกันไม่ชัดเจนก็เคยนิยมใช้ชื่อ ดาวมฤตยูนะครับแต่ในปัจจุบันจะใช้ชื่อดาวยูเรนัสจากบริบททางดาราศาสตร์มากกว่านะครับแต่ก็มีประเทศอื่นในแถบเอเชียที่เรียกชื่อดาวยูเรนัสแตกต่างออกไปทั้งในอดีตหรือปัจจุบันนะครับอย่างทางกัมพูชาเคยเรียกดาวยูเรนัสเนี่ยว่าเรียนะซึ่งมีรากศัพท์ร่วมกับคำว่าราหูนะครับแต่ในปัจจุบันใช้ชื่ออุยรานุตามชื่อยูเรนัสหรือทางอินเดียเองที่ในภาษาฮินดีเรียกดาวยูเรนัสว่าอรุณนั่นเองนะครับใกล้ๆอรุณสวัสดิ์อะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ มาถึงหัวข้อที่8นะครับซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในบทความเรื่องของดาวยูเรนัสเนี่ยนะก็คือกลุ่มดาวแกะคือตำแหน่งปัจจุบันของดาวยูเรนัสนะครับโดยปกติแล้วดาวเคราะห์จะมีตำแหน่งปรากฏบนท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะบนเส้นสุริยวิถีซึ่งเส้นสุริยวิถีจะลากผ่านกลุ่มดาวสากลจำนวนทั้งสิ้น12กลุ่มดาวนั่นก็คือกลุ่มดาว12จักรราศีนั่นเองนะครับซึ่งพื้นที่กลุ่มดาวบนท้องฟ้านั้นเนี่ยมีการกำหนดอย่างเป็นทางการโดยสหพันธ์ดาราศาสตร์นานาชาติหรือ IAU นะครับเป็นเส้นสีแดงดัง เป็นเส้นสีแดงนั่นเองนะโดยขณะนี้ดาวยูเรนัสปรากฏอยู่ในพื้นที่ของกลุ่มดาวแกะและจะเคลื่อนเปลี่ยนตำแหน่งสู่กลุ่มดาวถัดไปก็คือกลุ่มดาววัวในเดือนพฤษภาคมปีหน้านะครับแต่จะเคลื่อนที่ถอยหลังกลับไปกลับมาเล็กน้อยระหว่าง2กลุ่มดาวนะเป็นผลมาจากการที่โลกโคจรแซงหน้าดาวยูเรนัสในช่วงนี้จนกระทั่งต้นปีคริสต์ศักราช 2025 เป็นต้นไปยูเรนัสจะอยู่ในกลุ่มดาววัวแบบเต็มตัวครับมีเกร็ดที่น่าสนใจก็คือดาวยูเรนัสเนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยค่า 84 ปีหากนำ 84 หารด้วย 12 จะได้เท่ากับ 7 นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่ายูเรนัสจะเปลี่ยนตำแหน่งบนกลุ่มดาวจักรราศีประมาณทุกๆ 7 ปีด้วยกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าสนใจนะครับนี่คือเรื่องราว 8 เรื่องน่ารู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาวยูเรนัสหรือที่พวกเรานะครับจะคุ้นหูอีกชื่อหนึ่งก็คือดาวมฤตยูนะทั้ง2ตอนที่ได้นำเสนอกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยทั้ง8เรื่องนะครับที่นำเสนอไปตั้งแต่ตอนที่แล้วมาจนถึงวันนี้ที่นำเสนอกันนะครับก็ ใครที่มีประสบการณ์ในเรื่องของดาวยูเรนัสหรือใครที่มีความรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับดาวยูเรนัสไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไหนก็ตามนะครับลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้นะใต้คลิปเสียงก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะคุยกับทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับรอทักแชทกันอยู่ที่ Facebook ของ RMUTP Live นะครับลองไปแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันได้เกี่ยวกับดาวยูเรนัสหรือว่าดาวมฤตยูในศาสตร์ต่างๆนะครับก็มี อะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะอันนี้คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับกับ8เรื่องน่ารู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับดาวยูเรนัสหรือที่เราคุ้นหูกันก็คือดาวมฤตยูนะนำเสนอกันนะครับ2ตอนเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่แล้วกับวันนี้ที่นำเสนอกันนะครับนี่คือวิทย์หน้าหนึ่งช่วงหน้าครับวิทย์ทั่วไทยครับมีเรื่องราวจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยสงขลาครับพุ่งเป้าสร้างนวัตกรสู่ชุมชนนวัตกรรมน่าสนใจนะเดี๋ยวไปฟังกันต่อเลยกับช่วงของวิทย์ทั่วไทยครับไปฟังกันครับ
ช่วง วิทย์ทั่วไทย
วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP LIVE นะกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับกับเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับคุณผู้ฟังที่สงขลานั่นเองนะได้พุ่งเป้าสร้างนวัตกรสู่ชุมชนนวัตกรรมครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับหรือมทร.ศรีวิชัยเนี่ยนะจัดกิจกรรม จากการติดตามนะครับจัดกิจกรรมการติดตามนะโครงการวิจัยชุมชนนวัตกรรมระยะ 9 เดือนที่กลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งบ้านสวนกงตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับจาก คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการ พัฒนาระดับพื้นที่หรือบพท.นะฮะภายใต้ชุดโครงการ การพัฒนาชุมชนระดับตำบลแบบมีส่วนร่วมด้วยเทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อยกเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่จังหวัดสงขลานะประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งมีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการสถาบันวิจัยและพัฒนาสำนักการจัดการนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีมทร.ศรีวิชัยนะครับพร้อมด้วยทีมนักวิจัยและชุมชนภาคีเครือข่ายร่วมต้อนรับผู้ทรงคุณวุฒิโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อภิรักษ์สงรักษ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยกล่าวต้อนรับผู้ทรงคุณวุฒิครับกิจกรรมภายในงานนะได้มีการจัดแสดงนิทรรศการเทคโนโลยีที่เหมาะสมและนวัตกรรมพร้อมใช้ในแผนงานวิจัยการพัฒนาชุมชนระดับตำบลแบบมีส่วนร่วมด้วยเทคโนโลยีพร้อมใช้เพื่อยกเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.ชาตรีหอมเขียวเป็นผู้อำนวยการแผนงานประกอบด้วย4โครงการย่อยๆนะได้แก่โครงการการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีพร้อมใช้แบบมีส่วนร่วมเพื่อยกระดับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟโรบัสต้าจังหวัดสงขลาอย่างยั่งยืนโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาวดีมากอ้น วิทยาลัยรัตภูมิเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยแล้วยังมีโครงการการประยุกต์เทคโนโลยีพร้อมใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ผ้าทอผ้ามัดย้อมแบบมีส่วนร่วมของวิสาหกิจชุมชนเพื่อยกเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ชายแดนใต้โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อารินาอีซามะนะครับจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยและยังมีโครงการวิจัยการจัดการเทคโนโลยีพร้อมใช้สำหรับปลาทะเลแปรรูปจากชุมชนประมงชายฝั่งอ่าวไทยในจังหวัดสงขลาโดยกระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจฐานรากนะครับโดยมีอาจารย์จิราวัลย์จันทร์สุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยและโครงการการประเมินการยอมรับนวัตกรรมชุมชนและการประเมินผลกระทบทางเศรษฐกิจของโครงการวิจัยภายใต้แผนงานวิจัย นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุดคนึงณระนองครับรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาเป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนะครับโครงการวิจัยชุมชนนวัตกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดสงขลามากกว่า10แห่งเข้าร่วมหารือและให้การสนับสนุนแผนงานวิจัยในการสร้างพื้นที่เรียนรู้ต้นแบบของชุมชนนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนผลงานวิจัยนวัตกรรมในการพัฒนาเชิงพื้นที่ของมทร.ศรีวิชัยให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่การพัฒนาทักษะใหม่ให้เกิดนวัตกรชุมชนด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพร้อมใช้สนับสนุนเครือข่ายเสริมสร้างชุมชนอย่างยั่งยืนครับก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง สถาบันการศึกษานะในเรื่องของการให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้าง นวัตกรนะครับสู่ชุมชนนวัตกรรมเลยนะก็ว่าเดี๋ยวนี้นะหลากหลายงานวิจัยครับคุณผู้ฟังนะนำไปต่อยอดสู่การเป็นนวัตกรรมนะครับและยิ่งถ้าเกิดหน่วยงานไหนก็ตามให้ความสำคัญในการสร้าง บุคลากรให้เป็นนวัตกรเนี่ยจะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อนนะครับสร้างสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ นะครับเป็นนวัตกรรมนะครับเป็นของใหม่ที่ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นของใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกนี้จากฝีมือของคนไทยเราก็อาจเป็นไปได้จากผลงานวิจัยที่นะ เดี๋ยวจะขึ้นหิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ไม่แน่ครับผลงานวิจัยหนึ่งงานวิจัยอาจจะกลายเป็นนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ได้ในอนาคตสร้างรายได้นะครับสร้างกำไรนะครับสร้างสิ่งดีๆมหาศาลเลยนะครับให้กับประเทศไทยให้กับหน่วยงานนั้นๆด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนะครับทุกๆหน่วยงานเลยนะโดยเฉพาะมทร.ศรีวิชัยนะที่ได้ปั้นกำลังที่จะปั้นนวัตกรนะครับนำไปสู่ ชุมชนการเป็นนวัตกรรมที่ดีได้ในอนาคตเลยนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับสงขลาพุ่งเป้าสร้างนวัตกรสู่ชุมชนนวัตกรรมครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับช่วงหน้าครับวิทย์สลาโลกครับมี ผลงานวิจัยนะผลการวิจัยเนี่ยพบว่าเสียงเครื่องบินอาจเพิ่มภาวะเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเอ๊ะจะเป็นไปได้อย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันต่อครับกับวิทย์สลาโลกครับนะไปฟังกันต่อเลยครับ
ช่วงวิทย์สถานโลก
มาถึงช่วงนี้วิทย์สลาโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live นะครับมีข้อติชมรายการมีคำแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะผ่านทางหลากหลายช่องทางนะจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะพิมพ์ว่า RMUTP Live นะมีเจ้าหน้าที่รอทักแชทอยู่นะหรือว่านะครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ณขณะนี้ใต้คลิปเสียงจะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะนะครับพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้มีคำติชมมีคำแนะนำอยากให้ผมนำเสนออะไรนะครับบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหลากหลายช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารมายัง RMUTP Live นะครับสถานีวิทยุออนไลน์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครแห่งนี้ครับสำหรับเรื่องราวของวิศวโลกครับมีผลการวิจัยนะพบว่าเสียงเครื่องบินอาจเพิ่มภาวะเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเอ๊ะจะเป็นไปได้อย่างไร งานวิจัยครับพบว่าการอาศัยอยู่ใกล้สนามบิน ส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพมากกว่าที่คิดทางคุณผู้ฟังนะเราได้ยินใครจะไปคิดแล้วเราได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับผ่านหลังคาบ้านอยู่ตลอดเนี่ยนะเสียงบางทีเสียงก็น่าฟังหรอกบางทีเสียงก็น่ารำคาญก็มีแต่เสียงเนี่ยแหละเขาบอกว่าส่งผลเสียต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพมากกว่าที่คิดเนี่ยเพราะอาจจะได้รับมลพิษทางเสียงและมลพิษทางอากาศจากเครื่องบินมากเกินไปจนนำไปสู่ภาวะเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเลยนะฮะการอาศัยอยู่ใกล้สนามบินใกล้กับสนามบินมากเกินไปนะครับนอกจากเสียงเครื่องบินขึ้นลงที่จะได้ยินเป็นประจำจนสร้างความรำคาญใจแล้วนั้นยังเกิดผลเสียต่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพอีกมากมายโดยเสียงจากเครื่องบินสามารถรบกวนการนอนหลับเพิ่มระดับความเครียดนะฮะแล้วก็ร้ายแรงกระทั่งทำให้สูญเสียการได้ยินนะฮะอีกทั้งมลพิษทางอากาศจากเครื่องบินอาจส่งผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจและระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งระดับของผลกระทบด้านลบเหล่านี้เนี่ยอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆนะครับอย่างเช่นความใกล้ชิดกับสนามบินจำนวนเที่ยวบินและประเภทของเครื่องบินงานวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิโรเบิร์ตวูดจอห์นสันนะร่วมกับมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียและมหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะพบว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ภายในระยะ 6 ไมล์หรือประมาณ 9.6 กิโลเมตรจากสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในแคลิฟอร์เนีย 12 แห่งมีอาการหอบหืดและปัญหาเกี่ยวกับหัวใจในระดับที่สูงขึ้นโดยพบว่ามีการเข้ารับการรักษาเกี่ยวกับปัญหาระบบทางเดินหายใจอย่างเช่นโรคหอบหืดและโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังที่โรงพยาบาลในบริเวณนั้นสูงกว่าค่าเฉลี่ยพื้นฐาน 17% และปัญหาเกี่ยวกับหัวใจก็เพิ่มมากขึ้นนะเพิ่มขึ้นมากเลยนะมากขึ้นเนี่ยถึง 9% เลยนะครับหากดูจากข้อมูลจากงานวิจัยอื่นเพื่อสนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้นะครับพบว่าอนุภาคในอากาศขนาดเล็กกว่า 0.01 ไมครอนหรือว่าฝุ่นเนี่ยนะ ซึ่งเป็นมลพิษรูปแบบหนึ่งที่ปล่อยออกมาจากเครื่องบินโดยเฉพาะในบริเวณใกล้เคียงสนามบินนะครับ อาจเป็นตัวการสำคัญเลยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะจากการสังเกตอาการของผู้ที่เดินเล่นในสวนสาธารณะใกล้สนามบินลอสแอนเจลิสเนี่ยพบว่าการสูดดมฝุ่นเหล่านั้นเนี่ยนำไปสู่การกระตุ้นการอักเสบที่เพิ่มขึ้นไม่เพียงแต่ในปอดเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงระบบไหลเวียนเลือดโดยเฉพาะผู้ที่เป็นโรคหอบหืดหลังจากสูดดมได้ไม่นานนะโอ้อันตรายนะนอกจากนี้นักวิจัยที่ศูนย์การแพทย์ของมหาวิทยาลัยในเมืองไมซ์นะครับประเทศเยอรมนีเนี่ยยังยืนยันว่าเสียงที่เกิดจากเครื่องบินการจราจรบนถนนและทางรถไฟนะขอไปทางรถไฟเนี่ยทำให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนความเครียดซึ่งนำไปสู่การอักเสบของหลอดเลือดซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณบ่งชี้ของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคุณผู้ฟังและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดด้วยนะครับมีการทดสอบโดยให้หนูสัมผัสเสียงเครื่องบินตลอด 24 ชั่วโมงนานถึง 4 วันใช้เสียงรบกวนเฉลี่ย 72 เดซิเบลและสูงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 85 เดซิเบลนะครับการทดสอบแสดงให้เห็นว่าการได้ยินแค่เสียงเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้เกิดเซลล์อักเสบเกาะติดกับเนื้อเยื่อของหัวใจและหลอดเลือดซึ่งนักวิจัยได้กระตุ้นการเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในหนูโดยการผูกหลอดเลือดหลักเส้นหนึ่งที่ส่งไปยังหัวใจหนูที่ได้รับเสียงรบกวนก่อนจะแสดงผลการทำงานของหัวใจที่เสื่อมลงและกล้ามเนื้อหัวใจเสียหายเป็นบริเวณกว้างซึ่งเกิดจากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันที่เพิ่มขึ้นทั้งนี้ครับนักวิจัยแนะนำเลยนะว่าการสัมผัสกับเสียงจากสิ่งแวดล้อมถือเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดดังนั้นการลดเสียงรบกวนจากสิ่งแวดล้อมอาจช่วยให้ผู้ที่มีอาการหัวใจวายมีอาการที่ดีขึ้นได้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าใครที่อาศัยอยู่ บริเวณใกล้สนามบินเนี่ยถ้ามีนะครับทุนทรัพย์มากพอขอแนะนำว่าย้ายไปสถานที่ที่ไกลจากเสียงพวกนี้เสียงเครื่องบินพวกนี้นะครับหรือว่า ให้ห่างไกลจากเส้นทางที่เขาบินอยู่นะผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆนะก็อาจจะต้องไปหา อะไรก็ตามที่มาบุผนังบุหลังคาอะไรพวกนี้นะเพื่อที่จะลดเสียงรบกวนก็น่าจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามีทุนทรัพย์นะทุนทรัพย์มากพอเนี่ยนะคุณผู้ฟังแนะนำครับย้ายที่เถอะ นะครับนะถ้าไม่อยากให้เกิดนะครับอะไรที่มันเลวร้ายไปมากกว่านี้นะอ่ะก็เป็นเรื่องที่นะครับค้นพบจากงานวิจัยนะครับพบว่าเสียงเครื่องบินเนี่ยมันอาจทำให้เพิ่มภาวะเสี่ยงกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับอ่ะก็ลองไป นะครับลองไปปรับดูแล้วกันว่าจะทำยังไงจะไปบุผนังหรือจะนะย้ายที่ย้ายแหล่งที่อยู่นะครับก็ลองดูนะอันนี้คือท้ายรายการครับกับรายการกับช่วงของวิสถานโลกในรายการวิทย์ดีเด็ดครับถึงท้ายรายการช่วงนี้ใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะก็นะเข้าไปที่ YouTube ของ RMUTP Live นะครับมีคลิปหลากหลายคลิปเลยหลากหลายรายการและหลากหลายตอนนะครับเลือกคลิปที่คุณอยากจะฟังแล้วก็ติดตามรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะฟังกันได้กับ YouTube ของ RMUTP Live เข้าไปแล้วก็อย่าลืมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการดีๆของทาง RMUTP Live รวมไปถึงรายการนี้ด้วยรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับชื่อก่อแล้วรายการวิทย์ดีแล้วก็เด็ดนะวิทย์ดีเด็ดนะครับอ่ะมาถึงท้ายรายการก็หมดเวลาแล้วล่ะนะครับนะหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ฟังนะเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละ2ตอนทุกวันพุธและประสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด